เพราะเบื้องต้นการกำเนิด ของจิตเนี่ย จิตเดินทาง <coughs> เป็นรูปแบบของพลังงาน จิตเดินทางมาจากการหมุนวนของวัฏฏะที่เรียกว่า เคยเห็นอวกาศไหมการกำเนิดของโลกของดาวเคราะห์ก็เหมือนกัน เกิดมาจากสุญญตาก็คือความว่างความไม่มีที่เป็น แต่ไม่ใช่ยึดเอานะอันนี้คือเกิดมาจากความไม่มี หลังจากนั้นก็เวลาระยะเวลาผ่านไปยาวนานมาหลายล้านปี ก็เริ่มเกิดมวลพลังงานหมุนวนขึ้นมา จนเกิดการรวมตัวขึ้นกลุ่มการนั้นก็รวมตัวขึ้น การรวมตัวนั้นก็ เรียกว่าระเบิดไอ้ที่ระเบิดนั่นนะก็เป็นแสงออกมา แสงนั้นจึงสร้างรูปออกมาเมื่อก่อนเราไม่มีหูไม่มีตาหรอก แต่พอมีความอยากเกิดขึ้นก็เลยสร้างรูปขึ้นมาอยากมองเห็นก็เลยมีลูกตาขึ้นมา เมื่อก่อนก็เป็นสัตว์แค่เซลล์เดียวเพราะว่า มันเรียนรู้ไม่สมบูรณ์หลังจากนั้นมันก็เริ่มเรียนรู้เซลล์ของมันผลิต เริ่มมีขา